สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการของนาโต้นั้นเนี่ยครับได้ออกมาบอกนะครับว่าเวลานี้องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้มีมติเพิ่มกำลังทหารพร้อมรบจาก สี่หมื่น นายเป็น สามแสน นายและก็มีมาตรการอื่นเพื่อรับมือกับยุคแห่งคู่แข่งทางยุทธศาสตร์และภัยคุกคามของทางด้านรัสเซีย โดยทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นบอกว่านอกเหนือจากการเพิ่มกำลังทหารพร้อมรบแล้วจะรวมถึงการเพิ่มสัดส่วนกำลังทหารที่จะส่งไปป้องกันชาติสมาชิกนาโต้บางชาติที่มีความเสี่ยงสูงถือเป็นการยกระดับการป้องกันของนาโต้ครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น เยนส์ สโตเทนเบิร์กนั้นบอกว่าบรรดาสมาชิกนาโต้น่าจะเห็นพ้องต้องกันว่าภัยคุกคามด้านความมั่นคง โดยตรงต่อนาโต้ขณะนี้ก็คือรัสเซียนอกจากนี้นาโต้จะหารือกันเป็นครั้งแรกถึงระดับภัยคุกคามจากจีนโดยเฉพาะต่อประเด็นการแผ่ขยายอิทธิพลของรัสเซียและจีนในทวีปแอฟริกา เลขาธิการนาโต้ยังระบุว่าชาติสมาชิกนาโต้จะตกลงกันเพื่อยกระดับการส่งความช่วยเหลือทางทหารไปให้กับทางการยูเครนเพื่อต้านทานการรุกรานของทางด้านรัสเซียในจำนวนนี้รวมถึงอุปกรณ์สื่อสารที่มีการเข้ารหัสความปลอดภัยและอาวุธต่อต้านโดรนอีกด้วย การประชุมนาโต้ที่จะเกิดขึ้นที่กรุงมาดริดประเทศสเปนเนี่ยครับในวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ มิถุนายนนั้นยังมีวาระหารือถึงความช่วยเหลือในการปฏิรูปกองทัพยูเครนให้เปลี่ยนจากกองทัพยุคหลังสหภาพโซเวียตล่มสลายมาเป็นกองทัพยุคใหม่ในรูปแบบเดียวกันกับสมาชิกของนาโต้อีกด้วย อีกส่วนหนึ่งวาระสำหรับการประชุมในการพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะเป็น เรื่องของการเปิดทางให้กับทางด้านฟินแลนด์และก็สวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ท่ามกลางความชะงักงันจากทางด้านตุรกีชาติสมาชิกแสนยานุภาพอันดับหนึ่งของนาโต้ถ้าไม่นับรวมสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับไม่ยอมรับคำรับคำขอของทั้งสองชาติโดยตุรกีนั้นเนี่ยอ้างว่า เวลานี้ฟินแลนด์และสวีเดนสวีเดนที่ไม่ยอมจัดการขั้นเด็ดขาดกับกลุ่มองค์กรที่เชื่อมโยงกับพรรคคนงานชาวเคิร์ดซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนชาวเคิร์ดที่ตุรกีนั้นขึ้นบัญชีเป็นกลุ่มก่อการร้าย เงื่อนไขของทางด้านตุรกีคือการที่ฟินแลนด์และสวีเดนส่งตัวบุคคลที่เป็นที่ต้องการมาให้ตุรกีในจำนวนนี้รวมถึงบุคคลที่ทางตุรกีอ้างว่ามีความเกี่ยวข้องกับการโค่นล้มประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วย ท้ายที่สุดนั้นตุรกีต้องการให้ฟินแลนด์และสวีเดนยุติมาตรการการคว่ำบาตรด้านการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทั้งสองชาติใช้ลงโทษตุรกีกรณีส่งกองทัพเข้ายึดครองพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศซีเรียเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย ในขณะที่ทางด้านเยนส์ สโตเทนเบิร์กก็ระบุนะครับว่าประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันนะครับแล้วก็ทางด้านประธานาธิบดี ซาวลีนีอิสเตอร์ผู้นำฟินแลนด์และนางมักดาลีนาอันเดอร์สันนายกรัฐมนตรีของสวีเดนตกลงจะพบหารือไตรภาคีกันในเวทีคู่ขนานในการประชุมนาโต้ครั้งนี้ด้วย ก็เพื่อที่จะหาทางออกเนี่ยครับว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่ว่าที่น่าสนใจนั้นก็คือชาวสวีเดนขออภัยที่น่าสนใจนั้นก็คือชาวสเปนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ออกมาประท้วงขับไล่นาโต้แล้วก็มีการนัดหมายกันเนี่ยครับว่าในวันที่มีการประชุมนั้นพวกเขาก็จะออกมาประท้วงเพราะพวกเขาไม่ต้องการให้นาโต้นั้นลากสเปนเข้าไปร่วมกับความขัดแย้งในครั้งนี้แล้วก็บอกว่าพวกเขาไม่ต้องการนาโต้ไม่ต้องการสงครามพวกเขานั้นต้องการความสงบสุขครับ